โอ้ยเบาซ้ำนี่มันกระดับแล้วมันสิหาเอาได้บ่เนาะ
จะแขนสั้น
Next door.
<laughs> จ้า ใช่ใช่
หนูเดินนะหนูเดินนะ เฮ้ยหนูเดิน
อืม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 
เออ
บ่มักมึงมักมึงก็เจออย่างนี้
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ใครตัวน้อยใส่ได้ใส่ไม่ได้ตัวใหญ่ ฉันตัวใหญ่ เอาแบบที่มึงซื้อตัวนี้ คล้ายกันไหม
คล้ายกันแต่ว่าของหนูแบบเป็นลาย
เออ
จ้ามาลูก เอามาแก้ถือมาถูกมา จ้ามาเร็ว
อยากกินอันนี้
เช้าพาเล่นเกิน ได้แล้วเหรอ คนเยอะขี้เกียจมุดว่าสั้นยังกองอยู่มาอีกทีหมดละ
เอาเฮา
เออ
30ลองใส่ได้เลยเหลือแค่นี้แล้วครับ แกะลองเลยพี่ เหลือแค่นี้แล้ว เนี่ยตัวนี้ก็นิ่ม ทรงมันใหญ่ <laughs> ทรงมันใหญ่
นี่กว่า
น้อง กูใส่มาได้ก็กูใส่มึงร้อง <laughs> ก็กูใส่มึงร้องแล้วกูว่ากูก็สิใส่มาได้
โอ้หัวเข่าตีนบ่ได้แล้ว เอามาใส่กัน
นี่สูงสุดอ้าย
คืออะไร
บ่เนี่ยนั่นมันบ่มันทรงงามก็สิว่าซั่นน่ะ
นี่
อืมนี่เด้ ใช่ ไอ้ความหมายคืออยากได้สีโทนนี้
เนาะอยากได้แต่สีอื่นเนาะ
นี่ไงสีอื่นแต่มันมีไส้ใหญ่นะแม่
นั่นแหละ
ของถึงก็สิเบิดไว้เป็นธรรมดานะคะ
เหลืออยู่แค่นี้แล้วครับ
อันลูกขอเบิ่งอันนั้นสีขาวนะคะ
เนาะโห ใส่อะไรอ่ะ
นี่เด้นี่เด้คู่นี้เด้ นี่คู่นี้เด้แม่สีนี้ มีแต่คู่น้อยๆ เห็นไหมไปดู
ถอดรองเท้าออกก็พอดีอะแม่ มันติดรองเท้า ใส่สบายพี่เบานิ่ม พอดีอะแต่พอดีอะ30 บาทเลยครับ
กำลังงาม คู่ในงาม มีลายดอกไม้พร้อม
เดี๋ยวสีนี้ก็งามนี่ สีพีช
อยากได้อันนี้นี่
<coughs> ไปเดินค่ะ
อยู่
หนูเอาตังค์ไปหยอดใส่ให้พี่เขา
เอาไป พี่เขาเป่าเพราะมากเลยลูกไป เก่งมากเลย เก่งมากเลยเอาฟ้อนใส่ดิลูกฟ้อนใส่ดิ เอาฟ้อน เอาฟ้อน เอาอาย บอยฟ้อนฟ้อนยังไงฟ้อนไม่เป็นไม่เหมือนพี่ดาเลยพี่ดาฟ้อนเป็นนะ โอ้
หนูหยอดให้พี่เขาแล้วใช่ไหม พี่บาย
พี่ใบ
พี่บาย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 อยู่บอกให้ฟ้อนบ่ฟ้อน
ฟ้อนมาเป็นมีแต่เต้น
ฟ้อนได้ฉันบ่
เห็นไหม ดูแค่เรา
เขาเรียกเป่าแคน
เป่านกหวีด โอ้ยลูกหลานไอ้เป่านกหวีดเลยว่าซั่น เด็กน้อยมันหูจะแค้นบัดทานี้ ตายแล้วเป่านกหวีดว่าซั่นอะไรคะนี่